จะไปไหนกันนี่
ไปเก็บเห็ด
เก็บเห็ด
จ้ะ
ใส่ชุดนี่
จ้ะ
อันนี้เหรอชุดเก็บเห็ด
ใช่ค่ะแม่นกบอกว่าจะพาไปเก็บเห็ดไปหา
โอ้ มีกระตาด้วย
จ้ะ
กระตานี้จะไป
ไปหาเห็ด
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 โอ้จะจะพาไปหาเห็ด
ใช่ค่ะ
แล้วจะไปดูกันว่าเห็ดอยู่ที่ไหน
ใช่ค่ะ ไปดูกันเด้อว่าเห็ดอยู่ใส่พี่น้อง
ไป
เดี๋ยวยายจะพาไปเก็บเห็ดนะคะ แม่นกบอกว่าเดี๋ยวจะพาไปหาเห็ด
ยายสมรสิไปหาเห็ดพี่น้องเอ้ย
ในสุดข่อยผ่านวันนี้
เบิ่งแน่พุ่นนะสุดนั่นนะ
สุดผ่านไหมคะ เอฟ ซี
พูน
นี่ชุดเก็บเห็ดนะคะ
สุดเก็บเห็ดเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ
แม่นกบอกว่าป้ายายสมรจะพาไปเก็บเห็ดเราสั่งไปหาเห็ดไปหาอยู่ใส่น้อยยังไปท่านหูเลย มึงในสุดข่อยผ่านวันนี้
คือโก้แท้นอสุดหาเห็ดเพิ่นนี่
สุดหาเห็ด
ไปซะ
ไป
ขึ้นรถ
นะคือรถ